รู้ไอ้ไอ้มารุโกะลงมารุโกะลงเซตสองลงหมดเลยเซตสองลงหมดเลยเซตสองลงหมดเลยเซตสองเซตสองลงหมดเลย ลงหมดเลย
ตายหนึ่ง
ไอ้ทามมึงอยู่บนรถต่อ
ยอดก็ไม่มี
เอ้วิชั่นเฮานี่ของใครวะ ไปมาปะ
สีมันลอก
มีใครไปดูยัง
ไม่น่ามี
ไม้พี่ยังไม่เช็คนะ
ลองไปดู เดี๋ยวไปให้
อยู่ไหนวะ ดูชีเปลือยยังดูชีเปลือยกันนี่
เฮียต้องขึ้นไปเขาชีเปลือยเหรอใช่ไหม
เขาชีเปลือยอ่ะกูลงหน่อย
โอ้ยพี่อย่าไปดูเลยมันไม่มีใครตีกันตรงนั้นหรอกจริงๆอ่ะไอ้เขาชีเปลือย
ไม่มันไม่ได้ตีมันเซ็ตไง
พี่ตั้มอยู่ไหนพี่ตั้ม
เซ็ต อยู่ใกล้ก็อยู่พวกมึงนี่แหละพวกมึง อยู่หลังปั๊มเนี่ย
ดูให้ชีเปลือยไม่อยากรู้
เย็นเย็นเย็นมึงพาพี่ตั้มไปเลย
จีไอ้เหี้ยไอ้สำอางไอ้ควาย
ตาอยู่ในเมืองปะ
อ้าว อ้าวไอ้เหี้ย
น้องกู
ดูดิเออสวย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 
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรารู้ความรู้สึกตอนนั้นน่ะ
อีเดเดเจ้าเดเดบีดีดีบี
ตอนนั้นที่แม่งถามอยู่นั่นแหละรู้สึกไงเวลาโดน
แม่ง พอแม่งโดนเองแม่งแม่งเจ็บ
โดนแฟนงอนอ่ะมันได้รู้สึกเว้ย
เออเหี้ยเหี้ย
เอ้ยเงียบก่อนมันส่งจีไปแล้วหน้าคุก
โก้
กูว่าแล้วเมื่อกี้กูโดนเมื่อกี้กูโดนบัมอยู่ไอ้เหี้ย
เออหน้าคุกก็ต้องหน้าคุกปะเรา
ไปมูไปเลยมูไปเลยมูไปเลย
มัน มันมีรถอยู่บนเขากลางหันประมาณสี่คันนะ
เออสเกลกลับมา
ไปสูงด้วยเว้ย
คุกไอ้เหี้ย
เปิดไฟ
มึงมึงมึงรู้ป่ะเนี่ยเพื่อนว่ามึงอยู่เซตแรกนะเพื่อน
เปิดไฟสูงล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
ตั้มพี่พี่ตั้มเรียกผมนะ
ได้ซ้ายมือ ได้เราวนซ้ายอ่ะมองจากหลังไฟเรา เออล็อกรถด้วยนะล็อกรถด้วยนะ
ด้วยนะครับ
อย่าให้เพื่อนโดนอุ้มออกไปนะเว้ย
ปืนบนเขากังหันมันเยอะนะ
ไม่เป็นไรได้ได้เชื่อกู
โคล่ามึง safe safe หน่อยนะมึงชนขับชนออกขับชนออกอ่ะ
มันอยู่ในพุ่มตรงตีนเขากังหัน
กู
ซ่อนอยู่สามคัน
กูต้องบัมน้อยๆไว้รถกูมันโดด บัมไปรถมันลอยอีก หามุมบัมเอา
ขอแบบว่ายังอยู่บนรถอ่ะ
เออ
แต่นะหน้าคุกใช่ไหมเราจะไปรอกันตรงเอสสะพาน
ส้มบอลส้มรอเพื่อนบอลส้มก่อน
จอดรอหน้าบอลหน่อยจอดรอหน้าบอลมาหน้าบอลหน้าบอลส้มหน้าบอลส้มมา
สเกลกลับมาสเกลกลับมารวมสเกลกลับมารวมไอตาทิ้งไอตาไปดูคนเดียวอ่ะที่เหลือกลับมาเลย
ปะมีใครไม่ถึงบอลส้มปะ
กูยังไม่ถึง จะถึงแล้ว
มึงคันท้ายปะมาลองไปต่อ
ไปไป
ต่อต่อ
สะพานเมือง
ไปครับ
ทำไมรู้สึกว่าเหมือนจะแคสวะ
กูว่ากระตุกเมื่อกี้
เฮียเกือบแคสไปแล้ว
ทำไมรถเราน้อยจังวะ เราน้อย
นีโอมายัง
เนี่ยผมอยู่กลางกลุ่มเนี่ย
อะโหลพี่วอลมันบั๊กอ่ะมันเป็นอ้าวไอ้เหี้ยพี่ขอกูขอกูขอกูจะแคสกูขอแป๊บนึงได้ไหม
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงจอดใต้สะพานใต้สะพาน
เหมือนเรารอสะพานมา
ขอรีตอมอ
รอนะ
โอ้มึงดีตอมอ
ตอมอเลยเหรอ
เลยเหรอ
ตรงสะพานเหมืองเนี่ยเออเดี๋ยวกูไปตามไปได้อะไปขอไปดิ
อดละฮะงั้นมึงอดเล่นละ
เออ
ยี่สิบสี่ไป
น่าจะอดเล่นเลยสัส
ไอ้ที่จะแคสทุกไอ้ยี่ได้ตอมอก่อนเล่นทุกรอบเลยนะ
จอดแอบก่อนจอดแอบก่อนดิจอดแอบข้างทางก่อนดิจอดแอบข้างทางก่อนจอดแอบข้างทางก่อนข้างทางก่อนจอดแอบข้าง
มันมาตัวไกลตัวมันนะมึงสัตว์เนี้ย
ต้องรีบให้ไอ้
โอ้ยโยม
อยู่บ้าน
เออไปเห็นกูกับกูบางตัวอยู่
ใช่ปะ
พี่ผมได้ตัวหลุดตัวนึงพี่มาซ่อมรถเนี่ยพี่มาซ่อมรถ
ชนมันรถ
จุดสกายฟอร์เฮียอะไรเนี่ยตรงเนี้ยพี่เอสจุดซ่อมไฟวัดอะที่มันอันเนี้ยเออนะข้างหลังข้างหลัง
เก็บเก็บตัวหลุดเก็บตัวหลุดเก็บตัวหลุด
ผมได้ตัวนึง
บ้านหลังบ้านบ้าน
ตั้มตั้ม
ตรงข้าม
ตายเหรอมันตายเหรอ
เลยข้างหลัง
ไม่ไม่มันลงซ่อมรถแล้วผมดักมัน
ไม่มันมอนะระวังมันมอ
กดกดให้กู
เพื่อนมานะ
แต่ว่าเหี้ย
บ้านซิมเพิลอ่ะตรงหลังบ้านซิมเพิล
นี่ฝั่งตรงข้ามคุกใหญ่เลยใกล้ๆกับ
เขาก็หันเขาก็หัน
ข้างๆไอ้นี่เลยข้างๆกับหลังปั๊มหน้าปั๊มไดโนเสาร์อ่ะหน้าปั๊มไดโนเสาร์ข้างในนะ
มูไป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 กลุ่มใหญ่มูไป
กลุ่มใหญ่มันมูมา
ก่อนได้
ได้ตัวหนึ่งแล้วได้ตัวหนึ่งแล้วได้ตัวหนึ่ง
กลุ่มใหญ่มันมูมาถึงแล้ว
มานะขบูมานะขบูมานะ
มันมานะมันมา
รอรอรอปืนหลักรอนะปืนหลักไม่ต้องรีบโผล่
เอาไว้ซอกอ่ะในซอกในนู่นในนี้อ่ะในแบบอันนั้นใครถือ
กดหน้ากากดำน้ำเออ
เนียวหา
จอดนิ่งนะอย่าจอดนิ่งอย่าจอดนิ่งอย่าจอดนิ่ง
ได้ป่ะมีได้ป่ะคันเนี้ย
โดนมันกดวิชั่นสี่มันลงมาเอา
ปั๊มไดโนมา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 
รถมันมาเอาศพ
เพื่อนโดน
บ้านเลยครับหมู่บ้านเลยตรงหมู่บ้านในหมู่บ้านในหมู่บ้านมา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 
บ้านเราฝั่งไดโนเสาร์นะบ้านเราฝั่งไดโนเสาร์นะบ้านเรา
สี่ไม่มีรถเรา
ระวนซ้ายระวนซ้ายจอดระวนซ้ายเออเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบปืนไม่ต้องรีบลงหน่อย
อย่าให้มันขึ้นนะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มาร์คไอลงเลยมาร์คไอลงเลยลงไปเล่นมาเลยไอไอมาร์คลงเลยไอมาร์คลงเลยไอมาร์คลงไอมาร์คลง
ลงหลังวนหน่อย
ลงเลยเพื่อนลงไปเลยเพื่อนสองคนลงลงสองคนลงสองคนไอไอไอเช้าลงลงเพิ่มหน่อยเพื่อนเช้าลงเพิ่มหน่อยเช้าเช้าลงเพิ่มหน่อยเช้าแล้วนะลงเพิ่มหน่อยลงเพิ่มลงไปเล่นเลยลงไปเล่นเลยเพื่อน
ตกรถสี่มันตก
ไอเซตแรกลงเลยเซตแรกเซตแรกเซตแรกลงเลยเซตแรกลงหมดเลยเซตแรกเซตแรกลงหมดเลย
ปล่อยพี่ลงหน่อยจอดจอดจอด
ลงหมดเลยเซตแรกลงหมดเลย
ดูดีๆนะดูดีๆนะรถมันก็สิ่งขับเหมือนกันนะ
เซตแรกลงหมดเลยเซตแรกลงหมดเลย
รถมันตกเยอะ
ไอ้ปืนแปดมึงโฟกัสรถหน่อยนะโฟกัสรถหน่อยโฟกัสรถหน่อยไอ้มอลงเลยมอเซตสองลงสองคนหน่อยผู้ชายผู้ชายไอ้มอ
โฟกัสทุกคน
ลงหน่อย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 เพื่อนลงเพิ่มหน่อยลงเพิ่มหน่อย
หน่อยเว้ย
เพิ่มลงเพิ่มใจเย็นใจเย็นไม่ได้มีปืนเล่นปืนต่อนะพวกเล่นมีพวกมีปืนเล่นปืนต่อรู้ลงรู้รู้รู้ลงรู้ลง
พี่อุ่นผมลงกดเหรอพี่
ลงลงรู้ลงรู้ลง ลงเพิ่มหน่อยลุง
เคนเคนมายิงให้
ซิมเปิลซิมเปิลแก้ปืนเพื่อนหน่อย
เฮ้ยรถแปดรถแปดโฟกัสรถปืนไอ้รู้ไอ้ไอ้มารุโกะลงมารุโกะลงไอ้สองลงหมดเลยไอ้สองลงหมดเลยไอ้สองลงหมดเลยไอ้สองไอ้สองลงหมดเลยลงหมดเลย
ตายหนึ่ง
ไอ้ทามมึงอยู่บนรถต่อนะทัศน์อยู่บนรถต่อนะ
แท็กตกแท็กตกแท็กเขาดับตก
ที่ไหนใครวะแท็กอ่ะ
เซตสองพวกรถมึงอย่าลงนะเว้ยพวกเซตสองรถอะอย่าลงอย่าลงนะเว้ยไม่ลงนะอย่าลงนะอย่าลงนะเซตสองรถอะ
จับมันจับมันจับมัน
อย่าให้เพื่อนหายนะไอ้จอนไอ้วนเหมือนเดิมนะอย่าให้เพื่อนหายอย่าให้เพื่อนเราหาย
มันมัน
โฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อนเราโฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อนสายสายจอนสายสาย
มันออกหน้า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 คุกเยอะมันออกหน้าคุก
เหนียวขึ้นไปเหนียวเหนียวขึ้นรถไปไล่ยิง
ขึ้นรถใหญ่มันขึ้นรถใหญ่มันขึ้นรถใหญ่มันขึ้นรถ
อย่าเป็นคนรถหนี
ชนรถมันออกหน่อยแท็กอะแท็กชนมันออกหน่อย
คันนึง
เขาเกิดเขาเกิด
ให้มันเอาเพื่อนเราออกอย่าให้มันเอาเพื่อนเราออก
แท็กน้ำแท็กน้ำแท็กน้ำพวกมัน
ผมมาซ้ำหน่อยดิ
ไอ้แซวแซวเพื่อนแซวหน้าคุกเพื่อนมันเอาเพื่อนออกหน้าคุกเพื่อนถือศพไปถือศพถือศพไปเพื่อนถือศพไปเพื่อนถือศพเล่นก่อนเพื่อน
ร้านแล้วศพออกไปร้านเพื่อน
แคสป่าวะพี่คันนี้พี่ตามันจะแคสนะ
เมื่อหันออกมาซ้ำคนนึงดิเมื่อหันออกมาหันมาซ้ำ
ได้ได้ได้เปลี่ยนเปลี่ยน
หันมาซ้ำคนนึง
ถือศพอยู่ในไฟถือศพอยู่ในไฟเลย
ขอคนนึง
ไอ้กดให้หน่อยกดกดมันไว้หน่อย
กดให้กดแป๊บนึง
เองไหม
กูไล่บัฟฟาโลอยู่นะ
ถือถือถือไอ้ช้างช้างถือมาหน่อย
ไอ้พี่อุ่นเล่นกับไอ้ลมไหน
เขาหน้าคุกตา
ผมไปนะ
กูช่วยอะไรบัฟฟาโลนะ
มีมีใคร
มีอยู่นะ
ปล่อยไหมหรือว่ามึงจะตามตามได้
นะเพื่อนตามตามได้ตามได้ตามได้แต่ยางกูแตกยางหนึ่งอ่ะมันบัฟฟาโลตามมาได้ปะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนผมไปช่วย
อยู่เขา
เดี๋ยวกูช่วยเองเดี๋ยวกูช่วย
ตาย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 
ไอ้มาร์คมาร์คตรงตรงซ้ายมือมึงมาร์คมาร์คซ้ายมือมึงมาร์ค
ไอ้มาใครมีปืนมาตรงเนี้ยมันถือศพไปไหน
ไม่ต้อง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 มาแล้วไม่ต้องมาแล้วถือศพเลยถือศพเลยถือศพเลยไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไร
รวมรวมหน่อยรวมหน่อย
เนี่ยมันหมดไวจังวะไอ้เหี้ยมันรอดเยอะปะเนี่ย
ถือศพเลย
ทำไมศพมันน้อยจังเลยอ่ะ
คนมันน่าจะไม่ครบเว้ยตาขาดว่ะ
เหลืออีกศพนึง
ไม่แต่เขาศพ
ศพหน่อยมาศพกูยังแตก
เขาไม่น่าเล่นลง
ศพ
ไหนไหนไหนศพศพตรงไหนเหลือศพตรงไหนเหลือ
ในพุ่มตรงตรงพี่ตรงพี่ตรง
ใครกากอะมึงมาเอาศพดิใครกากมาเอาศพหน่อย
ไม่ไม่ใครใครมีปืนอ่ะเอาเอาศพจากม่อนไปหน่อย
อยู่หลังไอ้
จับกลุ่มห้าแบกใครบ้าง
มึงอยู่ไหน
นี่นี่
กลุ่มห้าเราเลยพี่จับกลุ่มห้าเราเลยมีศพจับกลุ่มห้าเลยพวกเรา
ไอ้เหี้ยจี้ยิงกูแม่เพื่อน
เดี๋ยวรอให้ปืนหลังก็ได้นะม่อน
แก๊งนึงกำลังไฟกันหน้าคุกนะเว้ย
เอ้ยศพบนเขาอันนึงเนี่ย
มันกำลังไฟกันเลย
เขาไปเอาที่ทับหน่อยดิ
เทียนเทียนมา
มันเขาตรงไหนวะพี่ส่ง
หน้ามึงเลยเขาหน้ามึง
โอเคโอเคโอเค
บัฟฟาโลมาหลุดคันหนึ่งนะ
ถ่ายไปถ่ายรูป
อ่ะกลุ่มห้ากลุ่มห้า
ไม่น่าได้เล่นเลย
ใครที่กักไปดูด้วยนะ
เอาไปเอาไปเอาไป
ไอ้เช็คโคมาด่ามาให้หน่อยดิกูอยากเอาไปแหกคุกอะ
เขาโลเขาหลุดคันหนึ่งอ่ะ
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยครับปล่อยไปเลย
ศพเพิ่มนะมีใครถือศพเปล่า
ไหนศพอยู่ไหน
หารถสี่ให้หน่อยดิ
แล้วพี่คน
จุดรถได้ผมนะดิรถผมคว่ำอ่ะ
หน่อยจีกลุ่มห้ากลุ่มห้า
เดี๋ยวกูส่งให้เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้
มาตรงนั้นเกินห้าแล้วมานี่หน่อยตรงนี้ขาดหนึ่ง
มึงมารอตัวแคสปะ
วิชั่นเท้าอ่ะพี่รถผมคว่ำอ่ะก็โลมันแหกคุกได้ป่าวะ
มันมีคนแคส
มานั่ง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 
ตรงกลางบ้านอ่ะ
ได้สิบห้านะเอสโคล่าหมดไม่ไม่มีแล้วใช่ไหมอ่ะที่มึงไล่อยู่อ่ะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วใช่ไหม
หลุดหลุดหลุดยางแตกสาม
ให้
กี่ศพวะ
เอาไปหน่อยดิใครไม่มีศพ
อ่ะอุ้มอ่ะพี่เอาเอาให้
กลับแล้วรถมามารถกลับแล้ว
อีกมามาแยกซ่อมรถเลยอุ้ยแยกเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแยกแยกซ่อมรถเลยพวกเราแยกซ่อมรถเลยแยกซ่อมรถเลยซ่อมรถเลยซ่อมรถ
ขอสองศพขอสองศพ
ไม่ใครเป็นพวกปืนหลักอ่ะ
ใครตายวะ
รถรถผมรถผม
รถพี่ห้า
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เล่นเซ็งกันไปเลยเซ็งไปเลย
พี่เราศพไป
พี่บอย
เดี๋ยวคน
ไม่เธอมากับเขาเธอมากับเขา
พาไปพาหน่อย
ก็อยากอยากรู้ว่าอีกคู่นึงมันตีกันเสร็จยัง
ตีกันหน้าคุกตั้ง
เนวมีศพบ่อย
มันมันจบยังพี่มันจบยังพี่
ยังยังกำลังไฟ
มีคนอุ้มอยู่อัลฟาอุ้มอยู่
อัลฟามันเอ่อไปแล้วพี่ไอ้เซฟไปแล้วนี่
เนี่ยมันกำลังไฟกันเลยหน้าคุกอ่ะ
อุ่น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 ถือศพที่จีบไปก่อนดิถือศพไปก่อนจีบไป
พี่เป็กดูอยู่ใช่ไหม
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
มันจะจบยังพี่ไฟมันจะจบ
เข้ามาตัวนึงพี่เป็กเห็นปะตัวลอยอยู่
ไอ้นุ่งไงมันรออยู่มันรออยู่มันรออยู่
ห่อนะเว้ยอย่าเพิ่งห่อนะอย่าเพิ่งห่อนะ
ก่อนเล่นก่อน
ให้ให้ลง
เย็นเย็นเย็นด้วย
เอออย่าเพิ่งห่ออย่าเพิ่งห่อ
คนเดียวค่อยเล่นเล่นคนเดียวเล่นคนเดียว
มันเพิ่งชนเหรอพี่เป็กไอ้ไฟของพี่ชัน
ชนชนตอนที่เราจบเมื่อกี้เลย
เอาไปห่อไปแหกคุก
เอาที่อะไรอ่ะ
ตาผมพาไปพาหน่อย
ไอ้มาทำเสียงดิ
ไปเอ้ยมึงฟังกู reset รถ reset รถ reset รถใครจะพารถไปพาวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เออเบคอนเหรอ
อยู่ไหนพี่
กดไปหน่อยกดไม่มีศพ
เหมือนหมอมันรอนะถ้าพวกมึงห่อมันเข้าแน่เนี่ย
ไอ้ศพใคร
รอรอรอคู่วิอยากอยากรอคู่วิชั่นมันตีจบอ่ะ
มันจะจบแล้วจะจบ
ฟังฟังกูฟังกูฟังฟังกูฟังกูนะใครไม่มีศพมายืนรวมตรงกลางดิ
น่าจะอดไปยืนรวมนะเพราะอันนี้เป็นศพไปจิ
ซัดกันเลยไฟกำลัง
มีศพสี่เราได้มันมาสิบหก
เดี๋ยวมีรถใช่ไหมลูกมีรถใช่ไหมลูก
ค่ะมีมี
ซีวิกแม่งหลุดคันนึงอ่ะ
เดี๋ยวอุ่นไปกับอุ่นไปกับไอเซล
อุ่นแหกคุกได้ปะวะ
ใหญ่เซล control ใหญ่
มันหลุด
เลยก็ได้
รถสี่หลุดคันนึง
รถไม่ได้ดี
รถเราน่าจะดีกว่า
ถ่ายรูปเราถ่ายรูปเลยก็ได้พี่แบบว่าห้ามเผา
ไม่รวมรวมตรงไหนวะพี่รวมตรงไหนวะคนที่ไม่มีศพอะพี่
รวมตรงกลางเลยใครไม่มีศพรวมตรงกลางเลย
ตรงพี่อุ่นนะตรงพี่อุ่นนะ
มามา
เห็นแสงไฟปะ
มามึงฟังกู เตรียมห่อเตรียมห่อเตรียมห่อซ่อมรถกันเสร็จหมดแล้วนะไอจอนไม่ซ่อมรถหรอประตูมึงหลุดอ่ะ
ประตูกูเนี่ย
รอก่อนรอจอนซ่อมรถ
พี่เป็กคู่มันมันจบแล้วใช่ไหมไฟมันอะ
ยังไม่จบกำลังเคลียร์กันอยู่
ไอเซล control กลุ่มใหญ่เลยนะจอนเสร็จยัง
รู้ถ้าจะเอาถ่ายรูปไว้ด้วยนะ
หนูเดี๋ยวหนูเบิกแท็กเดี๋ยวหนูเบิกแท็กเลย
จะแบบแท็ก
ก็เซิร์ฟมันเริ่มทยอยเอ่อหมดแล้วอะ
ถ้าเราห่อตอนนี้น่าจะโดนไล่ก่อน
ไอจอนซ่อมเสร็จแล้วเหรอกูเห็นประตูไม่มี
ถ้าประมาณถ้าประมาณห้าทีน่าจะจบ
กูไม่มีรถอะไอ้รถไม่มี
แถวคะแนนกู
รอได้ไหมล่ะ
ทีรอปะล่ะ
ห้าทีน่าจะเคลียร์จบนะ
ไม่ได้ห่อมันก็เข้ามาไม่ได้นะ
มามามาเตรียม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 ยืนศพยืนศพยืนปล่อยศพนะปล่อยศพนะห่อห่อ
ขอเพลงหนึ่งดีมั้ย
อ้าวแล้วทำไมกูห่อไปอย่างเงี้ย
อ้าวทำไมกูขึ้นไม่ได้อะ
แล้วทำไมห่อ
ยี่สิบหกเจอพี่ดอน
มานะห่อมา
เธอมึงไปไง
หน้ากูก็
คนคนมีคนมีห่อแล้วไปเลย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 
ขับไปใกล้ๆกันไหมล่ะจะได้ช่วยกันมีปืนอ่ะ
ขายตอนศูนย์หนึ่งนะขายตอนศูนย์หนึ่ง
มีศพออกมาเลยมีศพออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
โอ้ไม่ได้ขับแท็กนานคิดถึง
เขาว่าไงอะพี่